สวัสดีครับ มื้อนี้ครูลูนลุยสวนนะครับ พามาเบิ่งการผสมปุ๋ยนะครับ ผสมปุ๋ยบำรุงดินกับปุ๋ยสูตร 16 นะครับ ผสมใส่กัน ตักปุ๋ยบำรุงดินมาถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเทใส่ปุ๋ยสูตร 16 เพื่อที่จะเอาไปใส่ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้า ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ เป็นต้นว่าหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล หญ้าแพงโกล่า และก็หญ้ามูลาโต้ทูนะครับ มูลาโต้ทู ที่ครูลูนลุยสวนได้ตัดไปแล้วนะครับ ตรงไหนที่เฮาตัดไปแล้ว เฮาก็มาหว่านนะครับ หว่านใส่ตรงที่เฮาตัดใหม่ๆ นะครับ พอหว่านเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาหดนำนะครับ ฉีดน้ำใส่เลย เพราะว่าอยู่ทุ่งนานี่ก็ใช้พลังแสงอาทิตย์นะครับ พลังแสงอาทิตย์ มื้อนี้ตอนเช้าๆ นี่แดดยังบ่แจ่มปานใดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าน้ำเฮาก็โอเคอยู่นะครับ สามารถรดหญ้าได้สบายๆ นะครับ ครับ จากที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการทดลองการหว่านปุ๋ยหลายๆ อย่างนะครับ ใส่หญ้านะครับ ปรากฏว่าสูตร 15 16 หรือว่าสูตรเสมอเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ต้นหญ้าโตเร็วนะครับ ครูลูนลุยสวนก็เลยเลือกใส่สูตร 16 ลองเบิ่งนะครับ ในรอบนี้นะครับ พอฉีดไปแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ หญ้าเพงโกล่าที่เห็นนะครับ ก็จะโตเร็วนะครับ ก็เป็นการเร่งผลผลิตนะครับ ให้ทันกับงัวกินนะครับ ครับ หลังจากใส่หญ้ามูลาโตแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นหญ้ามูลาโตนะครับ มูลาโต มูลาโตที่ตัดใหม่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอเราตัดใหม่แล้วใส่ปุ๋ยเข้าไป ก็จะแตกกอประมาณนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ครูลูนลุยสวนก็พามาเบิ่งการใส่ปุ๋ย การตัดหญ้ามูลาโตกับแพงโกล่านะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ควรจะใส่ปุ๋ยบำรุงดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ